เออสวัสดีครับ โอ้ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องอะคูสติกกีตาร์ที่ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนเนาะ เออเราต้องแยกกันอย่างนี้ก่อนนะครับกีตาร์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันใน ท้องตลาดก็คืออะคูสติกกีตาร์หรือกีตาร์โปร่งแล้วก็ classical กีตาร์ เออถามว่า อะคูสติกกีตาร์สามารถใส่สายไนลอนได้หรือไม่ อันนี้จากที่ผมประสบการณ์ตรงเองนะครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลบางที่เขาก็จะบอกว่าใส่ไม่ได้ หรือบางที่ก็บอกว่าได้หรือไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าใส่ได้ครับ แต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ย อันนี้ผมไม่อยากให้ซีเรียสมากสำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกเนาะ ก็คือสามารถใส่ได้ครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่า แล้วถ้าสมมุติว่า คลาสสิกกีตาร์สามารถใส่สายเหล็กได้หรือไม่ คำตอบคือใส่ได้ครับ แต่ว่า ไอตัวกีตาร์คลาสสิกตัวนั้น มันจะต้องมี touch rod touch rod ที่มันจะฝังอยู่ใน fingerboard เนาะ หรือว่าสังเกตดูง่ายๆตรงนี้ ข้างใน ถ้าไม่มีผมไม่แนะนำให้ใส่แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ ผมไม่แนะนำให้ใส่ดีกว่า เพราะว่าด้วยโครงสร้างของ กีตาร์คลาสสิกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็น bracing ที่เป็นแบบพัดลมเนาะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมาก เพราะว่า ด้วยไม้หน้าเนี่ย มันอาจจะทำให้ท้องป่องได้เนาะ อืม แต่กีตาร์คลาสสิกไม่ใช่ เออ ขอโทษครับ กีตาร์อะคูสติกเนี่ยใส่ได้แน่นอนครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่า เราต้อง เรื่องสายเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่สายที่เป็น hard tension สำหรับสายกีตาร์คลาสสิก จริงๆมันใส่ได้แหละครับ ส่วนเรื่องเสียงนี่อันนี้แล้วแต่เลย ถ้าสมมติว่าใครขัดสนแล้วก็ไม่มี งบ ที่จะซื้อกีตาร์คลาสสิกแต่ว่ามีอะคูสติกกีตาร์ที่บ้านก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ แล้วส่วนเรื่องการมัดสายหรือหมุดเนี่ย อันนี้ผมจะใช้วิธีการเอา เอ่อ ถ้าท่านผู้ชมรู้จักสิ่งที่เรียกว่าหมุดตรงหัวสายเนาะ เออ มองไม่ชัด ส่วนตัวผมใช้สาย ยี่ห้อนี้นะครับ เออ ใช้ดีมาก เออ นี่ครับ กล้องเห็นไหม ผมจะใช้สายตัวเนี้ย อืม เนี่ย ไอตัวเนี้ย ร้อยสายเข้าไปครับ แต่สายหนึ่งนี่เราอาจจะต้อง ให้มันอ้อมแกนมาอย่างนี้ แล้วก็เอา หลอดด้ายพันเนาะ เออ ผมจะใช้หลอดด้ายพัน ง่ายนิดเดียวครับ แต่บอกเลยว่าเรื่องเสียงถามว่าเป็นยังไงคุณภาพ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเทสกันเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้เรื่องเสียง ผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อกีตาร์ไม้หน้าเป็นไม้หน้ามะฮอกกานีแท้ ส่วน back side ด้านหลังก็เป็นลามิเนตมะฮอกกานีเนาะก็คือทั้งตัวเลย ผมว่ามันไม่แย่ใช้กับกีตาร์ได้ทั่วไปนะครับ แล้วส่วนถ้าใครซื้อสายมาใส่แล้ว แล้วเวลาเราจูนเนี่ย เสียงแม่ง drop ไปเรื่อยๆ drop ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติของสายไนลอนครับ เพราะว่า มันมีการยืดตัวเนาะอืมผมจะเสริมอย่างหนึ่งว่า อันนี้ผมเห็นหลายช่องมาก ที่ ทำเกี่ยวกับสายเหล็กเนาะที่เออเขาจะ ใส่ สายไปก่อน แล้วก็ดึงดึงดึงอย่างเงี้ยตอนซื้อมาใหม่ๆ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ดึงครับ เพราะว่า ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการยืดสายครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นน่าจะเป็นความเชื่อที่ผิดเนาะ เพราะว่าการที่สมมติเราใส่สายครบเนี่ย แล้วสมมติว่าเราดึงสายไหนสักสายหนึ่งตึงเนี่ยไม้หน้าเออหมายถึงตัวคอกีตาร์เนี่ยมันจะถูกยกขึ้นมาในระดับหนึ่ง พอมันยกปุ๊บเนี่ยไอ้สายที่เหลือที่ยังไม่ได้จูนเนี่ย มันก็จะหย่อนลงหย่อนลง เพราะว่าไม้หน้ามันเอ็นเข้ามาหาขึ้น แต่สายอ่ะสายมันไม่ได้ถูกแรงตึงไงมันก็เลยจะหย่อนลง มันก็เลยทำให้เสียงต่ำจนคนเข้าใจว่าเออสายมันยังยืดไม่สุดแต่ผมบอกว่าสายเหล็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องดึงครับ ก็คือ เวลาเราจูนแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปจูนสายในสายหนึ่งตรง เราก็บิด บิดให้เท่ากันทุกอย่างก่อน บิดให้มันพอพอตึงมือ พอตึงมือปุ๊บแล้วเราค่อยมาจูนสาย ตั้งแต่ สามสี่สองสี่เออ เออขอโทษครับ ก็คือตั้งแต่สายในเนี่ยไปถึงสายหก ด้านนอกเนาะ อืมเรากินกาแฟ คลิปนี้ดิบๆครับ เออไม่ได้มีการตัดอะไรทั้งสิ้น คลิปนี้ดิบมาก ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดข้อมูลมัน ไม่ขาดไม่หาย แต่ผม ตั้งใจที่จะจะมาแชร์ ตั้งใจจะมาแชร์ข้อมูลจริงๆครับ น่าผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วส่วนใคร อยากให้ผมมาอธิบายเรื่องสายกีตาร์คลาสสิก มันมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับเพราะผมผมคิดว่า ข้อมูลที่ผมไปหามาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน ค่อนข้างน้อย แล้วก็คนที่มาให้ข้อมูลอย่างจริงจัง ผมคิดว่ามันน้อยมาก เออผมก็เลยลองไปศึกษาเล่นๆดูจนผมก็ได้รู้นะในระดับหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ผมก็จะไม่แน่ใจผมจะพยายามนะครับ ก็โอเคเรากลับมาที่กีตาร์เรากันต่อเนาะ สรุปเราสรุปเลยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ แต่ไอ้เรื่องการติดบัสติดอะไรเนี่ย คุณจะต้อง set up หรือไขคอเอาเองเนาะให้มันจนกว่ามันจะไม่มีเสียงแต่ติดนิดเดียวไม่เป็นไรเพราะว่า เราเน้นฝึกเนาะเน้นฝึก เรื่องเสียงนี่ก็ไม่ได้แย่เลยครับ ต้องใช้เวลาประมาณสี่วันกว่าสายมันจะติด นะครับ แล้วผมเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณใช้สายไนล่อนเนี่ย เอ่อตรงแกนเนี่ยผมอยากให้สายอะ ลูกบิดนะให้ มันอยู่ต่ำลงไปเรื่อยๆเวลาเราบิดเนาะอันนี้ผมไม่รู้จะให้เห็นภาพยังไง production มีแค่นี้แหละก็คือมันไม่ควรจะหลุดออกมาด้านนอกแกนตรงนี้แกนตรงจูนนะเนาะ ถ้าเกิดมันหลุดปุ๊บเนี่ยเพราะว่าอย่างไรในอนาคตสายมันจะยืดจะยืดไปเรื่อยใช้เวลาสี่วันกว่า ต้องจูนบ่อยๆครับ กลัวเสียงมันจะนิ่งได้เนี่ยอันนี้เข้าวันที่ห้าแล้วสายผมซื้อมาห้าวันเข้าวันที่ห้าแล้ว เสียงยังไม่นิ่งเลย ก็นั่นแหละครับต้องอดทนแต่ก็ มันก็อยู่ได้นานขึ้นเนาะ นะครับ โอเคผมว่าคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องสายที่ผมใช้กันต่อ ส่วนตัวผมผมจะใช้สายยี่ห้อนี้ ผมว่า คนส่วนน้อยอาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์นี้เนาะเป็นแบรนด์ Alice ซึ่ง มีหลายผลิตภัณฑ์ของเขา ส่วนใหญ่คนเขาก็จะเออมันอาจจะเป็นแบรนด์ที่ยังไม่น่าเชื่อถือแต่ผมก็ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลมาแล้วว่า โอเคคือ มันเป็นสายจากประเทศจีนเนาะเป็นแบรนด์จากจีนที่ มีคุณภาพมากไม่ได้ผลิตแค่สายกีตาร์ครับ ผลิตเกี่ยวกับพวกเครื่องสาย ดนตรีสากลอื่นๆเช่นพวกเชลโล วิโอลาไวโอลินหรือ แม้แต่เครื่องดนตรีแปลกๆที่เกี่ยวกับสายก็ยังมีนะครับอะคูเลเล่ กีตาร์สิบสองสายโอ้โหแบรนด์นี้สุดยอดจริงครับก็ เขาไม่ได้อะไรผมหรอกแต่ผมผมคิดว่าของมันดีแล้วผมแนะนำครับเนี่ยสายตัวนี้ผม ใช้มาสองเดือนกว่าละแล้วผมเพิ่งมาเปลี่ยนได้ห้าวันผมเก็บอยู่ก็ เป็นสายเคลือบกันสนิมครับอันนี้จะเป็นรุ่นเก่าเนาะ ราคาชุดหนึ่งขายในไทยไม่ถึงสองร้อยบาท ก็ สภาพสนิมยังไม่ขึ้นเลย สายหนึ่งสายสองเนี่ยแบบยังใสกิ้งแล้วผมไม่ใช่ไม่เล่นบ่อยนะผมเล่นบ่อยมากผมจับแทบทุกวันเลย สายยังใสอยู่เลยครับ ถามว่าเรื่องเสียงเป็นไงอันนี้ผมคิดว่าเรื่องเสียงเนี่ย ผมอยากให้ตัดยี่ห้อไปผมว่ามัน อันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับปัจเจกคนเนาะ แต่ผมคิดว่า มันดีมาก ผมลองมาทุกยี่ห้อแล้ว ผมยังไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ ผมลองสายมาทุกยี่ห้อแล้ว ผมคิดว่ายี่ห้อเนี้ยผมพอผมมาได้เจอ เออ ไอ้เหี้ยแม่ง โห มึงทำได้ไงวะ ราคาแค่นี้ ไอ้สัตว์แต่คุณภาพขนาดนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยแบบ เออ นั่นแหละ ผมก็เลยเออลองซื้อ อันนี้ก็เป็นสายคลาสสิกเนาะ เป็นรุ่นแรกๆเหมือนกัน ชุดหนึ่งก็ไม่ถึงสองร้อยบาท เอามาใช้แก้ขัดได้ เรื่องเสียงก็ตามนี้ครับ เรื่องเสียงมันก็อาจจะเบาลงมานิดนึง มันไม่ได้เห็นผลมาก แต่มันก็ นั่นแหละ นั่นคือผลเสียที่คุณต้องรับให้ได้ แต่มันก็ยังเล่นได้ เล่นตรงโน้ต โน้ต intonation เนี่ยก็ยังตรงอยู่ ตรงเหมือนกันเลย ไม่ได้ผิดแปลกอะไร นะครับ ก็ลองไปซื้อได้ ตามร้านออนไลน์ก็มีขาย แอปส้ม แนะนำแอปส้มเนาะ ก็ของแท้แน่นอนครับ ผมก็เช็คมาแล้ว สองตัว สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่นกีตาร์คลาสสิกหรือเล่นเพลงคลาสสิกแต่ไม่มีกีตาร์คลาสสิก เราใช้อะคูสติกกีตาร์แทนไปก่อนก็ได้ นั่นแหละครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ผมว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรก็ ก็ผมคิดว่า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมก็จะ เอ่อ นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องกีตาร์หรืออื่นๆ มาบอกท่านผู้ชมต่อไปเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ดิบๆ ปัญญามีอยู่แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน